ค่ะ นี่เป็นรถ Nissan Almera นะคะ ตอนนี้ระบบกำลังมีปัญหานะคะ ปกติตรงนี้นะคะ ตรงออโต้นะคะ เขาจะไม่ เอ่อ เด้งขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้สัญญาณของออโต้นะคะ ขณะที่เราขับนะคะ เขาจะกระพริบอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณ เอ่อ ตัวสีส้มนี้นะคะ ไฟสีส้มนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อนๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ในส่วนของปุ่มออโต้นะคะ เราก็เปิดนะคะ ในขณะที่เราขับนะคะ อ่า ไม่ใช่ค่ะ เราปิดนะคะ ปิดนะคะ ไม่ได้เป็นการ ไม่ได้ออโต้นะคะ เรา off อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เสียงของรถนะคะ เพื่อนๆ ก็จะดังตึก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 นะคะ ในขณะที่เราขับนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของใบพัดอะไรสักอย่างนะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงไหมคะ แต่ตอนนี้จอดอยู่นะคะ ในขณะที่ขับเนี่ยเสียงจะดังมากนะคะ เสียงดังมาจากด้านหน้ากระโปรงด้านหน้านะคะ แล้วก็มีเสียงดังมาจากทางด้านหลังด้วยนะคะ อ่า นี่เดี๋ยวจะลองขับไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไปส่งลูกมานะคะ นี่นะคะ ค่อยๆขับไปนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ จะมีเสียงตึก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  เสียง นี่นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะว่าด้วยสาเหตุอะไรนะคะ เดี๋ยวเราต้องไป เอ่อ ให้พ่อบ้านช่วยเช็คหรือตรวจสอบอีกทีนะคะ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดลักษณะแบบนี้คือมีปัญหากับเครื่องยนต์ของเราแล้วนะคะ นะคะ จะกระพริบอยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้เราขับอยู่นะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ ขับช้าๆค่ะ ไม่กล้าขับเร็วนะคะ นะคะ บางช่วงก็จะสู่โหมดปกตินะคะ หมายถึงเสียงนะคะ ก็จะวิ่งไปปกติค่ะ แต่พอขับไปอีกสักพักหนึ่งก็จะดังตึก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  อาจจะเป็นเสียงเหมือนแผ่นเหล็กนะคะ หรือว่าอะไรกระทบกันสักอย่างนะคะ หรือน็อตอาจจะหลวมหลุดอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ หรืออาจจะเป็นระบบภายในของรถนะคะ อ่า ตอนนี้เสียงเริ่ม เริ่ม smooth แล้วนะคะในการขับ แต่ว่าตัวไฟออโต้ก็ยังกระพริบอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไฟตัวสีส้มทางด้านขวามือ ก็ยังขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ไปส่งลูกไปโรงเรียนมานะคะ ก็เลยตอนแรกเป็นกังวลว่าจะถึงโรงเรียนหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ขับกลับบ้าน ก็กังวลว่าจะถึงบ้านหรือเปล่านะคะ ทุกคน นะคะ เป็นช่วงโค้ง ช่วงโค้งนะคะ ช่วงโค้งก็ยังโค้งได้ปกตินะคะ ยังไม่มีเสียง นี่มาแล้วค่ะ เสียงกระแทก อันนี้อาจจะเบา ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะคะ แต่ว่าคนขับจะได้ยินนะคะ บางช่วงเสียงตึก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  เบาค่ะ บางช่วงก็ แรงนะคะ ตึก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 แรงมากเลยค่ะทุกคน เป็นบางช่วงนะคะ ไม่ได้เป็นแบบตลอดเวลานะคะ ในขณะที่เราขับ อันนี้ไม่กล้าเหยียบเร็วนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่เกินหกสิบนะคะ ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้กำลังสังเกตอาการอยู่นะคะว่า อาการเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ นี่วิ่งทางตรงนะคะทุกคน ถ้าใครมีความรู้ด้านนี้ก็ช่วยแนะนำกันมาหน่อยนะคะทุกคน นี่ผู้หญิงขับก็อาจจะไม่สันทัดเท่ากับผู้ชายนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่ดาวก็จะต้องลองไปศึกษาใน YouTube ดูนะคะว่า อาการแบบนี้เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้วิ่งเราวิ่งตรงตรงแล้วนะคะ นะคะ ก็จะมีเสียง ตึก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 เล็กน้อยนะคะ อันนี้ช่วงโค้งนิดนึง อาการก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ของรถ Nissan Almera นะคะ นะคะ อันนี้ขับมาประมาณ เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะทุกคน เจ็ดปีแล้วนะคะ อาการประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ